สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกมมือถือครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้เลยนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการเพิ่มพลังตัวละครในทีมให้เก่งขึ้นเร็วๆนะครับจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยมีค่าพลังสูงขึ้นจนสามารถผ่านด่านยากๆและลงต่อสู้ใน PVP ได้อันดับสูงๆกันครับ เรื่องแรกเลยคือการอัปเกรดตัวละครในทีม ซึ่งข้อควรรู้ในเรื่องนี้ก็คือตัวละครในทีมเนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดได้เกินเลเวลหลักนะครับ ดังนั้นเมื่อเลเวลหลักของตัวละครของเพื่อนๆอัพแล้วเนี่ยอย่าลืมไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมด้วยนะครับ ในเบื้องต้นเพื่อนๆควรเลือกอัปเกรดเฉพาะตัวละครที่เป็นทีมหลักและใช้งานประจำซะก่อน โดยสามารถหาลูกบาศก์สำหรับอัปเกรดได้จากการลงด่านขั้นสูงและ dungeon พิเศษต่างๆครับ ต่อมาการอัปเกรดตัวละครผู้ช่วย การอัพ status ของตัวละครในเกมนี้จะมาในรูปแบบของตัวละครผู้ช่วย เพื่อนๆจำเป็นต้องหาไอเทมกล่องของขวัญมาเพื่ออัปเกรดตัวละครในแต่ละขั้น ยิ่งเราอัปเกรดไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งส่งผลดีกับตัวละครนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังเป็นการปลดล็อก skill พิเศษและ status เฉพาะตัวให้กับตัวละครอีกด้วยครับต่อมาใส่การ์ดเสริม การใส่การ์ดตัวละครเนี่ยเปรียบเสมือนกับใส่ option เสริมให้ตัวละครหลักของเพื่อนๆเลยครับ แล้วก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยสำหรับตัวละครจะสามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด 6 ช่องเลยนะครับ ซึ่งตัวการ์ดจะแบ่งออกเป็นเซตที่มีความสามารถต่างกันออกไป แถมตัวระดับการ์ดจะมีตั้งแต่ 1 ดาวไปจนถึง 5 ดาวเลยครับ การ์ดระดับดาวสูงๆเนี่ยจะเพิ่ม status เยอะมากๆ แถมยังมี orb รองแถมมาให้ด้วยทำให้ตัวละครเก่งขึ้นไปอีกขั้นครับ และอย่าลืมอัพเลเวลการ์ดกันด้วยนะครับ ต่อมานะฮะ ถ้าหากพูดถึงเรื่องรีบอร์นเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแหวนประจำธาตุไม่ได้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครเมื่อก่อนนะครับผมเคยไปซื้อของหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยผมต้องซื้อติดมาใส่มือกันบ้างนะครับผมอันนี้นอกเรื่องละสำหรับแหวนธาตุนะครับเป็นเหมือนกับ skill ติดตัวของตัวละคร โดยที่ตัวละคร SR จะมี skill แหวนอยู่ที่2 skill SSR จะมีอยู่ที่3 skill หากเพื่อนๆทำการอัปเกรดแหวนให้ได้รับสูงๆเนี่ยนอกจากได้รับ skill เสริมใหม่ๆแล้ว ตัวแหวนยังเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครอีกด้วยครับต่อไปใส่อุปกรณ์ หลังจากที่เล่นเบสสักพักจนปลดล็อกในเรื่องขั้นสูงแล้ว เพื่อนๆยังได้รับอุปกรณ์หรือเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ให้กับตัวละครด้วย โดยจะมีระดับความ rare เช่นเดียวกันกับเซตการ์ดครับ และยังสามารถอัปเกรดเพิ่มค่าพลังให้กับอุปกรณ์สวมใส่ได้ด้วย แต่ว่าในช่วงแรกนะครับแนะนำว่าให้อัปเกรดแค่เลเวลอุปกรณ์ก็พอนะครับ ให้เก็บอัญมณีปรับแต่งไว้ใช้กับอุปกรณ์ในระดับสูงๆจะดีกว่า เพราะอัญมณีปรับแต่งในเกมนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครของเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนน่าจะได้แนวทางและวิธีในการเล่นเพิ่มขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับหากว่าใครนะต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากพบปะพูดคุยกับผู้เล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย